แต่เฮ็ดที่ขึ้นมันก็ยังขึ้น
สบายดี
สบายดี
สบายดีลูกสบายดีป้าลุงเนาะ
สบายดี
เขากำลังกินยังนี่ โดยตอนนี้สะดวกกะกินตำกล้วยตานีพ่อแม่พี่น้องเลย มามากินน้ำกันเนาะ สะดวกคืออยากตำกล้วยตานีเนาะสะดวกไปตลาดสะดวกเห็นกล้วยตานีสะดวกกะซื้อมาตามมากินพ่อแม่พี่น้องเลย มามากินน้ำสะดวกนะ สบายดีป้าลุงเนาะลูก
สบายดี
ป้ากับเจือนี่ ป้าป้าสบายดีป้าลุง
สบายดี
โตได้ลูกโตได้
โดย โตโต้เลยลูกมาสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดี
โดยมากินตำกล้วยตานีน้ำกันเด้อเนี่ย
สบายดี
มามาพ่อแม่พี่น้องพักกับเขากะ
สบายกัน
พักอีนั่งเลิศเนาะ แต่อยู่พังไทยทั้งเอิ้นไปเลยสะดวงกับบูฮู้เนาะทั้งบ้านสะดวงกับเอิ้นพักนั่งเลิศเนาะมามากินน้ำกัน นี่เฮ็ด มามา พักกันยิงพอ เห็นไหม อืมแซ่บพอไปพี่น้องมามา น้ำกัน
ได้ดีแล้วนะเจ้า
บ้า
แซ่บป่ะฮัม แซ่บไหมแซ่บป้าลุงมือไปได้แซ่บไหม อืม แซ่บไหมลูก
แซ่บ อืม
จะมักกักแค่ ยำกล้วยตัวนี้
ไปเกินเนี่ย
ใช่ ไม่ได้ลูกเป็นยังไง
ใช่ปะอืม
พอแล้วลูกพอแล้วมันสมัคร
กินตำกล้วยตัวนี้สมัครพ่อแม่พี่น้องเอง จะลงกับพักอีนั่งเลิศกลับเนาะ
อยากกิน
เข้าไปพักนี้ไม่ชาไปหรอกไว้ เล่นนั่งหนาไปล่างเด้อ
ลงก่อน
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นไงลูกเป็นไง
พอแล้วลูก
แซ่บ
อืมแซ่บฟังน้องกับตาเพื่อกับคือกินตำเมี่ยงตำผลน้ำพอน้องอ่ะ อืมเอามาหน่อยแฮะไม่ได้ ผักกระเยง
ปีนกัน อืม อ่า แซ่บ
อืมแซ่บแต่พ่อได้ดู การลงของมันสีสัน ตำกล้วยตานี สะลวงตามเองเนาะ ป้าคือไปขังกับพ่อ
อ๋อไม่ลูกได้นะ
นั่งลงลูกนั่งลง เรียกกับเราแถไว้
ห่วงกับแก้มมึงนี่
กระเยง
เชื่อว่าเอามาขาย
ป้าเอามาเป็นนั่นเลยพ่อแม่พี่น้องเลย ให้ลานสะดวงมาให้กันเนาะ นั่งลงลูกนั่งลง กินน้ำนั่งลงนั่งลงนั่งเพียนั่งกินนั่งกินถ้ามันกินแล้วลูกถ้ากินเป็นบ่กินเผ็ดได้บ่
บีม
แซ่บบ่ตา
ไม่อยาก
แซ่บบ่
กินมึงไหมกินมึงไหมแซ่บ
ฮะ
กินมึงไหม
ลูกหลานกันแซ่บอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องน้องน้อง
วางวาง
มานั่งลงบักหลานแม่
บุญ บุญ บุญหุ่น เอาบุญนี้ ทอง
มามามา
มามามา กินน้ำกันเด้อ
มาครับแค่เนาะแค่
ไม่มีบุญแล้ว กินน้ำกันเด้อ
อืม เอา
ไม่อยาก
แค่บอกกินหมูกระทะคืน แค่มันไหน เพื่อน อ้าสมัคร มามา มา
ให้มาเพชร เลือกชื่อไม่ใช่ด้วย
ไปรอตลาดกิน พระเจ้าขายกล้วยทานี่ไปไปน้องกล้วยทานี่เนาะสะดวกขึ้นอยากเลยซื้อมา ซื้อเอาวีหนึ่งเนาะ วีหนึ่งไปหาพัน
อู้ แดงมากเลยนะปืนแดง
อืม อ่ะ เอาผักอีเลิศกลับเนาะผักอีนางเลิศ เพื่อน จะมัก กลับมันตัวไหนพี่น้องเลย ลุงคนก็ว่าคิวเนาะ ทางสะดวกกินกับนี่กับมัน ได้บ่อน ทางเอ้ยสะดวกกับยายเนาะยังแต่สะดวกกินผู้เดียว อืม แซ่บเนาะ มุมกว้างสะดวกอยู่ไกลเนาะ ลงน้ำเลย
ปังปังปัง
นี่ก็คือจะเป็นตำที่สะดวกมากเนาะตำกล้วยทานี่ มีบีบไม่ให้ด้วยนำ
ปัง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  ปัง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  แม่หลวง
โดย
ไปจ้างก็ห้าง
เอ้ยยามันลูก ผักขะแยง ถ้ามีกระปูให้ขักไว้หน่อย
ไว้บุญนี้กับ
เพชร บ่มีลูกบ่มี
วันนี้
มากินมา
กินมันไปกิน
ตามสามารถกับบาลาจะเนาะ
บัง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 เอ้า
ได้ลูก
ได้
เอาคนนอนกิน
นี่เบื่อ
บ้าน
บ้าไหน
มาอะไรกิน แล้วก็
อากิยาคือแซ่บ มากลับมากินอีก
มากินรอบสองเลย ไม่รู้จักไหม เขาบ้านตามอะไร นั่งกินห้านนั่นแหละเสียแค่อยู่ดอกเบียร์เชี่ยว มาสั่งตำกล้วยซองโคก ยิบเดียวนะชาวบ้าน อ่า จะมาคักแค่ รวมกับเฮ็ดเพชรหน่อยนึงเนาะ
ต้องตามกินอะไรเกี่ยวกับ กินมันจะเงี้ยเราเนาะ
มันมันนั่นเด้ ผักนี่กับมันเนาะเฮากินกับอัน ทางบ้านสะดวงกับเอิ้นผักอีนางเด้อ ทางพังไทยสะดวกกับบุ้งว่าเอิ้นผักอย่างเนาะนี่สะดวกถ้าเบิ่ง ทางบ้านสะดวกก็จะเอิ้นผักอีนางเด้อเนาะเฮาก็แกงใส่หอยกะหอมเพื่อพี่น้องแกงกบเนาะกะหอมกินผักอีเด้อ สะดวกก็เด็ดมากินกับกับตำกล้วยตานี มันมัน
อันหนึ่ง
ผู้ละคนกับบ่มักเนาะ
ก็ไปนี่
สบายดีลูกน้ำน้องลูกสบายดีป้าลุงลูกเป็นบ่
กันเดือดเถาใช่กันเลย
น้องตัวโตเพิ่น อืม อืมแบบข้างหลัง ลองกินน้ำกินน้ำน้ำเนาะ
ได้ มันจะกินอะไรมันใหญ่เลยได้ของอ่ะ
นี่ก็สิเป็นหมักนาวที่สะดวงป่าที่สมมัน ถ้ามีแม่บุแรงใส่ยังคักพ่อแม่พี่น้อง บีหนึ่งห้าพันกับบักไง สิบปลายหมากแล้วบีหนึ่งกะ น้อยคนสิปลูกกล้วยแต่นี่ติดเนาะ บางคนปลูกก็ตายพ่อแม่พี่น้อง น้อยคนมาสิปลูกกล้วยแต่นี่ติดนะ เที่ยวกินน้ำสะดวกกัน เผ็ดแดงเนาะ ตามเองเผ็ดเผ็ดเอง มันบุเผ็ดมันกับบุแซ่บ
คือดีได้
อย่าไปดิเรื่องผักขวดน้ำนะ
อันนี้เนี่ยมันจะเป็นดิ่งก็พอ วันนี้เป็นดิ่งกุ้งสบายดี
แม่แม่นี่ อุ้ยดิ่งเลย
ดิ่ง
เนี่ย จะลงก็เอามือจับ ใช้บวงเนาะใช้มือน้ำ ต้องแซ่บเลย
สัตว์ผ้า
ทำง่ายๆกิน โอ้ตรงเลย ฮะ กินจำไหมอันชื่ออะไรแล้ว ขัดท้อง อืม มืด ตามซ้ำอ่ะ ถ้าเกิดสะดวกกินน้ำกัน เนาะเดี๋ยวก็ยาก <laughs> แม่มองขึ้นมาบ่ อืมอิ่ม แค่ ตำเพราะว่าอยากเนาะ สามหนัง ถือว่าแซ่บถ้าลงไปตลาดเห็นกล้วยตานี่ขึ้นอยากอะ ซื้อมาตามพ่อแม่พี่น้องเลยสะดวกก็ซื้อวีหนึ่งเนาะวีหนึ่งก็หาพัน ตามเองเห็ดเพชรเอง น่าจะลงกับตำบะแล้วเนาะยังจะเตะ มังนาวคุณไปน้องเลยเพื่อมังนาวสะดวกใส่เนาะสุ่มมังนาวเนี่ย โดยสลับกินนี่กับบ่มีอย่างเนาะสะดวกก็จะได้จบลงเพียงซ้ำนี่แหละกับมื้อนี้กับบ่มีอย่างใดสะดวกกับตำกล้วยทะเนกิน ก่อนอื่นก็ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี